เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะลูกค้า เป็นรุ่น Royal Alloy GP 150 นะครับผมนะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้า สวยๆเลยนะฮะ ชุดสีนะเป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่อนะเป็นท่อเดิมนะ เครื่องข้างเดิมนะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่ครับลูกค้า คันนี้เป็นกุญแจเสียบธรรมดานะฮะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับ เครื่องข้างเดิมนะคะลูกค้าระบบไฟติดครบนะ มีตะแกรงพร้อมติด rack มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 23,000 โลครับผม เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลยนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ บิดติดมือสุดๆไปเลยนะ คันนี้นะขนาดเครื่องยนต์ 150 ซีซีนะ ใครที่สนใจรถสกูตเตอร์สไตล์วินเทจแบบนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ